สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ รวมไปถึงพี่น้องที่สนใจในเรื่องของการเกษตรทั่วไปนำนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพัฒนาการของลูกอ๊อดนะคะ ที่ฟักออกจากไข่ได้ประมาณสามมื้อนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ไข่กบที่แตกออกจากไข่นะคะก็สิเป็นลูกอ๊อดก็สิเป็นฮวกบ้านเฮานะคะ พี่น้องตัวนี้ได้ประมาณสามมื้อแล้วนะคะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพัฒนาการของลูกอ๊อดสามมื้อนะคะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะนะคะเฮาก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ พัฒนาการของลูกอ๊อดสามมื้อนี้นะคะ เวลามันออกมาจากไข่มื้อแรกนี่ก็คือเฮานับจาก เอ่อ มื้อที่เฮาเอาไข่มาล้างแล้วก็เอามาวางไว้นี่นะคะ แล้วก็มื้อถัดไปนี่นับเป็นมื้อที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง และหลังจากนั้นนะคะเฮาก็สินับเป็นมื้อที่สองมื้อที่สามต่อมานะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณสามมื้อแล้วนะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดก็สิค่อยใหญ่ไปนะคะ แต่ว่าส่วนที่ตัวใดที่มันอ่อนแอตั้งแต่ที่มันเป็นไข่นะคะ เวลามันแตกออกแล้วมันก็สิตายนะคะ พี่น้อง ส่วนการกินนะคะของ อ่า ลูกอ๊อดประมาณเนี่ยนะคะ สามมื้อสี่มื้อหรือว่าห้ามื้อเนี่ยนะคะ ลูกอ๊อดที่ออกมาแล้วนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ มันก็สิกินเปลือกไข่นะคะ พี่น้อง เปลือกไข่ที่ที่มันแตกออกมานะคะ แล้วก็รวมไปถึงมันก็สิกินซาก อ่า ฮวกนะคะน้อยๆที่ว่ามันตายพร้อมกันกับไข่ก็คือตัวที่มันบ่ฟักออกมาเป็นโตนะคะ พี่น้อง มันก็สิกินตัวนี้ล่ะเป็นอาหารนะคะ ประมาณห้ามื้อนะคะ ลูกอ๊อดก็สิอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สิกินตัวนี้เป็นอาหารนะคะ จนกว่าจะมีพัฒนาการต่อๆไปนะคะ ได้สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อนะคะ พี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราจั่งสิเริ่มให้อาหารนะคะ เป็นอาหาร อ่า เม็ดนะคะ เป็นเม็ดน้อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีการผสมน้ำแหน่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่น อ่า ตอดกินได้นะคะ แล้วก็อาหารเม็ดนั้นเราก็สิเอามา อ่า หลังจากที่เราละ ละลายน้ำแล้วนะคะ เราก็สิมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทิ่มลงไปนะคะ เพิ่นก็สิค่อยๆตอดกินนะคะ พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ อ่า เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ กะลูกอ๊อดกะฝากคอมเมนต์นะคะ พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สาระดีๆนะคะ ที่ลูกอ๊อด อ่า ถ่ายทอดลงไปในแต่ละคลิปในแต่ละมื้อนะคะ กะให้พี่น้องเฮาได้ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ แล้วก็นำไปใช้นะคะ ใน ฟาร์มของพี่น้องเองหรือว่านะคะนำไปปรับใช้นะคะในส่วนต่างๆนะคะที่พี่น้องคิดว่าอันใดมันผิดพลาดนะคะหรืออันใดที่มันบ่ถูกต้องหรือว่าแนวคิดแตกต่างกันพี่น้องก็สามารถที่จะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ และก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้กับลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะที่ลูกอ๊อดเฮ็ดขึ้นนะคะเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกอ๊อดสามมื้อนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสินำไปปรับใช้และก็มีประโยชน์กับผู้รับชมทุกท่านนะคะรวมไปถึงเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่มากก็น้อยนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ